โอ้โห โอ้ไม่ ตอนนี้ล้อผมหมด และแถมติดลบด้วย ติดลบ53กับ174โอ้โห มาตาโต มาช่วยหน่อย
เอานี่ไปล้อรถ
ปรับ
รู้ไหมทำไมถึงมีล้อ เพราะใช้ Miubux ไงล่ะ ร้านขาย Robux เรท 4-5 บางทีก็เรท 5 you know.
ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน โอเคครับ ผมจะบอกอย่างนะตอนเนี้ย ผมขายเสื้อในกลุ่มนะ เป็นกลุ่ม Roblox ถ้าถามว่าลิงก์อะอยู่ไหนนะ อยู่ใต้คลิปก็เป็นเสื้อตัวที่ผมใส่ตัวนี้นะ มีสีขาวแล้วก็มีสีดำด้วย โย่สวัสดีครับ วันนี้เชลอบอุ๊บนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรือ FC เหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้รีวิวแค่2คนพอนะ เพราะอีกคนนึงไม่ตอบแชทนะ วันนี้เราก็เอาบุคคลในตำนานมา ก็คือพี่ป๊อปหายไปป่ะ2หรือหลายสัปดาห์ก็ไม่รู้
3 4 5 คลิปแล้วมั้ง
ใช่ คือช่วงนี้ผมชอบอัดคลิปเดี่ยว ก็เลยไม่ได้เอาพี่ป๊อปมา แล้วก็พี่ป๊อปไม่ค่อยว่างติดอะไร GTA ป่ะ
จิต GTA กับจังฟอส
โอเค งั้นวันนี้เรามาเริ่มรีวิวเรือ FC กันก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นของคนแรกนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เพราะว่าผมไม่ได้ถามมานะ โอเค <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าเรือแล้วให้เขาขับดีกว่า เจ้าของเรือมาขับไหม หรือว่าไม่ต้องขับปล่อยให้มันแล่นไปเลย
ไม่กลัวตกเหรอ แล้วที่นั่งอยู่ไหนที่นั่ง
กลัว นั่งข้างในดีกว่า โอเค นี่ก็เป็นเรือลำแรกของ FC นะ แล้วก็เป็นเรือแบบว่า ยังไงดี แบบอันนี้ผมว่ามันเหมือนเรือใน Shark Bite นะ ไอเรือราคา 1,000 ในเกม Shark Bite อะ แต่แค่มันผอมกว่านะ แล้วก็เท่กว่าด้วย โอเค ผมก็คิดว่าแล่นในแบบปกติ แต่เรือนี้น่าจะแข็งอยู่ เพราะว่ามันทำมาจาก เหล็ก เราจะมาดูกันนะว่าเรือลำเนี่ยกับไอเรือเรือในแบบเนื้อเรื่องอะไอแบบ Cruise Story ไอคลิปที่แล้วเราดูว่าลำไหนมันอึดกว่ากันนะ โอเค เริ่มเกมเลย กดเริ่ม โอเคเอ้ย เรือเฮลิคอปเตอร์หมุนได้ด้วย ถ้าเป็นสีเหลืองนี่เป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เลยเนี่ย
เรือ
โอเค ก็ สองลำนั้นน่าจะปล่อยให้เขาแล่นไปนะ มันทำให้ผมนึกถึงรถบรรทุกเลย แต่นี่เปลี่ยนเป็นเรือแทน โอเค ก็ มีเทอร์โบไหมเรือลำนี้หรือไม่มี น่าจะไม่มี เป็นระบบขับแบบออโต้น้ำทะเลนะ ให้น้ำทะเลพัดไป <laughs> ผมต้องเรียกออโต้น้ำทะเลก็ไม่รู้ โอเคนะ เราก็ปล่อยให้เรือมันแล่นไปอย่างนี้นะ เราก็จะ ยังไงดี ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอยากจะเร่งความเร็วคลิปนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเร่งไปผมก็ไม่มีเพลงจะมาใส่อีก <laughs> ก็ผมก็เอาเพลงเดิมมาใส่เหมือนเดิมแหละ ก็ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ ถ้าสังเกตดูนะ ช่องผมอาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรใส่นะ แต่มันอาจจะมีเป็นบางคลิป แต่เอฟเฟกต์ที่เอามาใส่คือเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ผมทำเองนะ อย่างเช่นแบบ ผมขับเรือแกผมก็ทำเสียงเอฟเฟกต์เองไปเลยอย่างเงี้ยวู๊บประมาณเนี้ย ทำเสียงเอฟเฟกต์เองไปเลย จะได้ไม่ต้องไปหาโหลดด้วยไง <laughs> ลองดูลองสังเกตตัวอย่างโฆษณาขาย Robux ร้าน Miubux สิ ไอตอนที่มีแบบว่า ตอนเอฟเฟกต์วางเสียงล้อกับเอฟเฟกต์ป้ายชื่อร้านน่ะ นั่นยังเป็นเสียงผมเลย ดังนั้นถือว่าเราจะเร่งความเร็วคลิปไปนะ แล้วปล่อยให้เรือมันแล่นไป โอเคนะครับ ตอนนี้เหมือนเรือเราจะคือยังไงดี มันเหมือนปลาต้องโก3อันมากเลยนะครับ ตอนนี้ ก็คือตอนนี้เราอยู่ด่านคนป่านะครับ โยนระเบิดมารัวๆเลยดูสิ เห็นไหม นี่ ตูม เดี๋ยวผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านหินนะครับ เป็นด่านที่บอกเลยนะว่าเรือเปาะๆอาจจะผ่านไม่ได้นะ แต่เรือลำนี้คือผมคิดว่าน่าจะอึดกว่าลำที่แล้ว เพราะลำที่แล้วมันทำมาจากเหล็ก แต่ไม่ใช่เหล็กแบบหนา เป็นเหล็กแบบธรรมดานะตอนนี้ก็ยังไงดี ถึงเส้นชัยแล้วครับ อีกแค่นิดเดียวนะ คือว่าที่ผมบอกไปนะว่า อะไรใกล้เปิดเทอมแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ไม่ค่อยได้สร้างเรือด้วย แต่ก็ผมอาจจะ cast แบบอื่นนะตอนเปิดเทอมอ่ะ ก็อาจจะ cast Build A Boat แต่นานทีจะมาอัดนะ ผมอาจจะเล่นแบบเล่นไปเรื่อยเลย แบบไหนเล่นได้ผม cast หมดเลย ก็ไม่รู้ดิ ก็ต้องรอดูก่อน แต่ผมบอกเลยนะว่าผมจะสร้างเรือสวยๆเอาไว้1คันก่อนที่ไอ้นี่จะแบบเปิดเทอมแบบจริงจัง โอ้ยเรือดีด
เรือบิน
เรือดีด นึกว่าขี่ม้า โอ้ย คือลำเมื่อกี้ตกไปแล้วโชคดีที่ไม่อยู่อีกลำหนึ่ง ถ้าอยู่อีกลำหนึ่งนี่คือตายนะครับ จริงๆตอนนี้ผมมีโปรเจกต์อยู่อย่างนะ ผมกำลังสร้างเหมือนจะเป็นตลาดน้ำอยู่นะ แต่ผมยังสร้างไม่เสร็จ ผมเพิ่งจะเริ่มเอง ถ้าสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ผมไม่แน่ใจว่าพี่ชิวจะมาช่วยสร้างด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน เพราะว่ามันร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็ได้
อืม
โอเค อันนี้เราถึงสมบัติแล้วนะครับ ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่าการใส่เสียงเอฟเฟกต์แบบทำเองมันจะเป็นยังไงนะ ตอนที่ผมเปิดกล่อง โอเค ชวิง
เปิดอย่างนี้แล้วเหรอเดี๋ยวเนี้ย
เปิดอย่างนี้เราก็เท่ดี โอเค เดี๋ยวเราก็รอกิจมาโหลดเรือให้นะ นี่ไงกิจมารอโหลดเรือแล้ว กิจโหลดเรือเลย โอเคนะครับ
ต้องบอกว่ามันคือหุ่นอะไร
อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์จากเกมอะไรนะกิจ
มาจาก Titanfall ครับ เป็นรุ่น North Star
โอเคนะครับ รุ่นอะไรนั่นแหละ โอเค ก็ผมไม่รู้จักนะผมรู้จักเกมแต่ผมไม่เคยเล่นนะ ก็นี่เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกของกิจนะ ก็จะสามารถบินได้ แล้วก็เดินได้ นั่นแหละ แต่ตัวที่ผมจะมารีวิวอ่ะไม่ใช่ตัวนี้นะ มันคืออีกตัวหนึ่งตัวที่มีแขนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขับให้ดูแล้วก็ จะรีวิวหุ่นยนต์กิจให้ดูนะผมไม่สามารถสอนสร้างได้นะ เพราะว่า รู้สึกไอ้กิจอันนี้ระบบเดินเดียวกันกับตัวก่อนป่ะ ที่สอนในคลิปที่แล้วอ่ะ
ระบบเดินเดียวกันเลย แต่ว่าขามันแคบเพราะว่าพยายามจะอิงความเป็นจริง
โอเค ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าสร้างไงก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะ นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีวิวหุ่นยนต์จาก Titanfall อีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าไปกิจโหลดเลย นี่ดูสิครับ ห้องโคตรหรูนะครับนี่ คือเป็นหุ่นยนต์นี่ตรงนี้นะ มีมีดด้วย เป็นมีดดาบนะครับ แล้วก็มีแบบ เป็นปืนใน Titanfall ปะกิจ
ใช่
นี่ครับปืน ผมไม่รู้นะเหมือนหรือเปล่า ถ้าใครเคยเล่นกันดูได้นะนี่ ปืน Titanfall
ปืนหมอเลยอะ เหมือนปืน
แต่ผมมันทำให้ผมนึกถึง
แล้วก็เป็น
Destiny มากกว่า ไม่รู้สิ
ปืน อันนี้เป็นปืนตอนจบอะที่มันจะอยู่ในตาของBT กับมีดแฮกเกอร์
อ๋อ
ปืน
อันนี้ปืนอันนี้โกงมากเลย
ล็อกเป้าใช่ ปืนพกปืนพกล็อกเป้า
ใช่ ใช่
โอเคนะตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นกระดาษแล้วก็มีแบบเหมือนเราอยู่ในโรงหุ่นยนต์นะแล้วก็
ยิงออกไปกี่
เราหุ่นยนต์ลงไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นหุ่นยนต์มาแล้วนะ ก็ โอเคยนต์อ๋อเอาหุ่นยนต์ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดกระจกก่อนนะ นี่หุ่นยนต์ยังยืนอยู่นะ ปิด อันนี้กิจใช้บล็อกล่องหนช่วยแล้วป่ะกิจ
ไม่มีนะ กด R ก็ปิดเลย
รู้สึกมันยืนได้ดีนะกิจแบบไม่ค่อยจะล้มมากิจทำยังไงเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อใช้บล็อกล่องหนจริง
นั่นไงถึงถามไงใช้ล็อกล่องหนช่วยหรือเปล่า โอเคหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ นี่นะครับ ก็สามารถเดินได้นะ แล้วก็สามารถไอ้นี่ได้ด้วย ขยับแขน นี่ครับ ขยับแขนได้ ก็ฟันจึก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 สับหมูนะผมให้หุ่นยนต์สับหมู สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Operation Fire นี่เรามีหุ่นยนต์สับแตงโมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสับให้ดูนะ ฮึด จึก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 แล้วก็ว้าวดูสิครับ แตงโมหายไปเลยไม่ใช่ แล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถจับนี่นะครับเอ้ยเดี๋ยวเผลอเปิดกระจกใช่ปะ โอเคก็มันสามารถที่จะถือคนได้นะ มือหนึ่งเป็นมือซ้ายนะครับ โอเคนี่ครับเห็นไหมถือคนได้ไหมพอสามารถจับคนแบบ หยิบขึ้นมาดูได้นะ นี่ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็แขน มีตัวเจด้วยใช่ไหมกิจ โอเคเราสามารถทำให้หุ่นยนต์แบบทำท่าแบบว่าเอาดาบบังแดดได้นะนี่ แบบอากาศร้อนนะครับ ต้องเอาดาบบังแดด นี่ครับแบบโอ้ยวันนี้มันร้อน นี่ครับชึงโอเคเราจะเอาหุ่นยนต์ไปเดินดูนะครับ ว่าจะเดินถึงเส้นชัยหรือเปล่า ก็เราไอตัวนี้มีระบบติดโทโบนะครับ เดี๋ยวเราติดให้ดูนี่ครับอ๋อ ตอนนี้คือแบบเดินไปด้วยติดเทอร์โบด้วยได้ไวๆนะครับ นี่ครับคือเท่มากแต่คือ กิจน่าจะกำลังจะตายในไม่ช้าเนื่องจากว่าตัวจุ่มเข้าไปขนาดนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะให้หุ่นยนต์เอ้ยเอาแขนไว้ข้างบนหน่อยกิจจะได้ไม่หล่น โอเคเอาไว้ข้างบนแล้ว นี่ครับหุ่นยนต์วิ่งไวมากโอ้ย คือมันเหมือนหุ่นยนต์จริงๆเลยนะดูดิทั้งการเดินทั้งอะไรคือเหมือนหุ่นยนต์มากนะครับดูสิแต่ก็ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันซับซ้อนผมอาจจะทำไม่ได้นะแต่คือผมอาจจะสร้างหุ่นยนต์ได้แต่ถ้าจะให้มันเดินสมดุลผมอาจจะทำไม่ได้เนื่องจากว่าผมชอบทำอลังการเนี้ยแล้วหุ่นยนต์มันคือแบบ ตัวมันจะใหญ่แล้วมันจะหนักนะครับอันนี้ก็หุ่นยนต์ ไอพ่นหมดแล้วนะเหลือแต่ ขานะครับโอ้ยโอ้ยกิดหัวโขกบอลลิงแล้วอ้าวกิด ลาก่อน ไปแล้วกิดหุ่นยนต์เดินไปแล้วไป หุ่นยนต์เล่นบอลลิงนะครับ ให้หยิบบอลลิงได้หยิบโขกกันเนี่ย ก็คือเอาง่ายหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่เหมาะกับการเอาไปขับถึงเส้นชัยนะแต่ที่ดีๆที่ผมคิดนะผมคิดว่าเอาไว้อวดคนแบบว่าเราไปเล่นห้องหลักอะเราหุ่นยนต์แล้วเอาไปอวดแบบเดินทั่วแมปเลยแล้วคนก็ต้องแบบขอเข้ามาในฝั่งอะประมาณนั้นโอเคก็ตอนนี้หุ่นยนต์คือเละแล้วครับเหลือแค่ขาเดียวไม่สามารถ เดินได้แล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ reset แล้วก็จะดูว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ใช้บล็อกอะไรบ้างนะแบบเป็นบล็อกล่องหนนะผมก็อยากรู้เหมือนกัน โอเคนะครับนี่ก็เป็นหุ่นยนต์ของกิจนะถ้ามีคนสงสัยว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงไม่ล้มนะก็นี่นะครับอันนี้ก็เป็นขาของมันนะจริงๆขามันใหญ่มากแต่เราใช้บล็อกล่องหนนะเอ้ยไม่ใช่ดิใช้ไขควงนะครับก็คือใช้ไขควงคลิกไปแล้วก็กดให้มันใสๆนะสำหรับคนไม่เป็นนะเดี๋ยวให้ดูนี่คือวิธีทำบล็อกล่องหนนะเอาไขควงคลิกเข้าไปแล้วก็นี่ ปรับตรงนี้โอ้ยกดปรับตรงนี้นะ25คือแบบว่าใส ใสนิดนึงนะแต่ยังไม่ใสมาก5 50อุ้ยกดผิด โอเคเนี่ย75ไหมกระจกเห็นไหมใสแล้วแต่ถ้าเราเอา100เนี่ยคือมันจะกลายเป็นบล็อกล่องหนเลยนะเห็นไหม ใช่ป๊อปบล็อกล่องหน
ใช่
โอเค
ไม่เห็น
อย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไปก่อน ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปถ้าอยากให้ผมลงคลิปบ่อยผมก็ต้องลงคลิปเอาง่ายๆผมต้องลงคลิปแบบอื่นอะที่ไม่ใช่ Build A Boat อะ แต่ผมกลัวคนไม่ดูผมก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อย่างเช่นไม้และตะลองอะไรเงี้ยแต่ผมก็อยากรีวิวร้านอาหารเหมือนกันนะผมก็เล่นไปประมาณ3ชั้นและ3ชั้นนี่ไม่ใช่หมูนะหมายถึงตึก โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามแล้วก็บาย